บุคคลในตำนานนะ
คุยอะไรสัตว์
เช่นกัน
สบายๆคนนี้
พร้อมเลยนะ เอาให้ได้2 นาทีจับเวลาครับ
หน้ากากทุเรียนครับ
คุยอะไรสัตว์
คุณเคยเล่นละครใช่หรือไม่
เป็นคุยอะไรสัตว์
คุณช้างคุณแผนครับ
เฮ้ยเป็นคุยอะไรไอ้สัตว์
ชีวิตช่วงหนึ่งของคุณไปอยู่ต่างประเทศใช่ไหมฮะ
คุยอะไรสัตว์
จริงๆเลยคนเราเนี่ย
ก้าวขาไหนออกจากบ้านเลยพี่นุ้ยเนี่ย
เป็นคุยอะไรสัตว์
ตอนเด็กๆคุณเคยเล่นละครกับคุณแหม่มแคทริยาแม็กอินทอชใช่ไหม
เป็นคุยอะไรสัตว์
อ่ะเปลี่ยนคำถามจ้ะค่ะ
คุณเป็นสมาชิกของวงดนตรีที่มีสมาชิก3คนหรือเปล่าครับ
คุยอะไรสัตว์
คุณทุเรียนคะถ้าคุณเปรียบตัวเองเป็นทุเรียนคุณคิดว่าคุณเป็นทุเรียนอะไรคะหมอนทองหรือว่าก้านยาวจ๊ะ
เป็นคุยอะไรสัตว์
ดิฉันว่านะคะ
เป็นคุยอะไรสัตว์
เราเคยทำงานร่วมกันไหมครับ
คุยอะไรสัตว์
โอเค
อ้าว
หมดเวลาครับ
คุยอะไรสัตว์